สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เราไปดูแนวทางเลขเด็ดของนิดหน่อยพารวย หวยงวดประจำวันที่ 17 มกราคม ปี 2566 โดยนิดหน่อยพารวยได้ทำการปล่อยเลขปริศนาให้คอหวยตีเลขหวยงวดนี้ ได้แก่หมายเลข 3 5 1 0 ซึ่งจากเลขที่ปล่อยออกมา เซียนหวย นักเสี่ยงโชค นักเสี่ยงดวง ก็สามารถตีเลขได้เช่น เลข 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 351 351 153 153 531 531 315 315 135 135 510 510 015 015 150 150 105 105 และ 501 501 สำหรับตัวเลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 35 35 53 53 10 10 01 01 15 15 51 51 13 13 31 31 03 03 และ 30 ครับ ซึ่งทางเราก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดที่จะถึงนี้ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ